สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารายงานความคืบหน้าในบทเรียนออนไลน์เรื่องการสร้างแอนิเมชันด้วย Flash นะคะ ค่ะ ซึ่งในบทเรียนออนไลน์เรื่องนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า บทค่ะ มีบทที่เป็นทฤษฎีอยู่ สอง บท แล้วก็บทที่เป็นปฏิบัติอยู่ สาม บทนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้ทำการเตรียมเอกสารที่เป็นทฤษฎีไว้แล้วนะคะ นั่นก็คือบทที่หนึ่งกับบทที่สามค่ะ แล้วก็รวมถึงคำถามก่อนเรียนและหลังเรียนของทุกบทไว้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่าง เอกสารที่เกี่ยวกับทฤษฎีนะคะ ที่จะเอาไปลงใน Moodle นะคะ ค่ะเราก็ได้มีการเพิ่มเนื้อหาในบทที่หนึ่งลงไปใน Moodle นะคะ โดยรูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็คือมีชื่อบทนะคะ แล้วก็มีแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อหาย่อยภายในบทค่ะ แล้วก็ปิดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ค่ะในการออกแบบคำถามนะคะ หนูได้ใช้ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน Moodle นะคะ ในการออกแบบ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ซึ่งตัว Moodle นี้ค่ะ มันจะมีการสลับช้อยคำตอบให้เรานะคะ ในการทำก็คือ ก็ตอบไปให้ครบนะคะ ค่ะ เมื่อเราตอบครบแล้วนะคะ มันก็จะมีให้เรายืนยันในการส่งคำตอบนะคะ ก็คือจะขึ้นสถานะว่าเราได้ตอบครบทุกข้อนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มให้ส่งคำตอบนะคะ คำตอบไปแล้วนะคะ ก็จะมีการสรุปผลค่ะ ก็คือว่าให้ดูว่าข้อไหนผิดข้อไหนถูก แล้วก็จะมีเฉลยให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ได้เพื่อให้ผู้เรียนได้ไปทบทวนค่ะ ค่ะ กลับมาดูในส่วนของเนื้อหานะคะ ในส่วนของเนื้อหา ในบทที่หนึ่งนี้นะคะ แต่ละเรื่องก็จะมี เอกสารประกอบอยู่นะคะ เช่นบทนี้ค่ะ ก็จะมีเอกสารเกี่ยวกับ เรื่องนี้ประกอบนะคะ แล้วก็บางบทค่ะ ก็จะมีทั้งเอกสารแล้วก็จะมีทั้งวิดีโอเพื่อให้ผู้เรียนนะคะ ได้เข้าใจมากขึ้นอย่างเช่นบทนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งเอกสารแล้วก็จะมี วิดีโอสอน ใช้งานนะคะ ค่ะ ซึ่งในวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่สอนเกี่ยวกับการสร้างหน้าชิ้นงานนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ค่ะสรุปแล้วนะคะก็คือได้ทำ เอกสารที่เกี่ยวกับทฤษฎี แล้วก็ทำคำถาม ก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็เหลือแค่ในส่วนของการปฏิบัตินะคะ อยู่สองบท แล้วก็อีกหนึ่งบท บทสุดท้ายก็คือเป็นการนำผลงานที่พัฒนาโดย Flash มาโชว์ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานความคืบหน้าเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ